สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ พิกัดกะอยู่บ้านโนนสูงจ้าตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนเท่านี้แหละจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้ะมาหาปลา มื้อนี้วันที่สามมิถุนาสองห้าหกแปดจ้ะ มาพ่อพ่อกับแม่เพิ่นเลี้ยงควายอยู่ริมเขื่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
เออดี
ครับ
จ้าแม่สวัสดีจ้า เลี้ยงควายจักโตละจ้าแม่นี่
แปดแปดจ้ะ
แปดโต เลี้ยงจักปีละคะนี่
หูหลายปีแล้ว
ว้าย
สิบกว่าปี
บ่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ได้ขายสุปีบ่จ้าพ่อ
โอ้ยข่อยก็มีราคาบ่มีราคาบ่ได้ขายดอก
บ่โอ
ทุกปีได้ขาย
้
สุปีได้ขายแล้วขายเถอะ
อยู่โอ้ยก็มาขายหลายกว่านี้ขายถิ่มอยู่
บ่
ขายไปเถอะสองโต
สองสามปีมาที่แล้วเนี่ยมันมีราคาปีนี้บ่มี
สองปีมันบ่มีราคา
อืม ปีที่บ่มีราคานี่ก็คือบ่ได้ขายเลยแม่นบ่พ่อ
บ่ได้ขายบ่จะขายแล้วขายข่อยถิ่ม
บ่ได้ขาย
บ่แต่กี้มีราคานี่
ซื่อๆ โตละหมื่น
ตัวละหลายปานใดพ่อ
ไว้สอง
ห้าหมื่นตัวค่อยเถิกใหญ่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นติ ข่อยถึกไง
บ่
ตัวแม่สาวนี่ประมาณ สอนสาวนี่ห่วย สามสี่หมื่นพุ่นติล่ะ
บ่โอ้ยแสดงว่ามีราคาอยู่เนาะ
มีอยู่ตอนนั้น
นี่เดี๋ยวนี้มันบ่มี
ถือว่าได้เดี๋ยวนี้ตัวละหมื่นบ่พ่อ
ช่วงนี้บ่มี
โตละหมื่นก็ยาก
ฮะ โอ
สิได้ยากอยู่
้ยเนาะ
ตัวละหมื่นก็ยากยังว่า
โอ้ย เลี้ยงไปจั่งซั้นละเฮ็ดจั่งใด
อืม เลี้ยงไปจั่งซั้นเนาะ
ครับ
เป็นประมาณสงครามมาสิไปจั่งใดเฒ่าโอ้หาก็อยู่นี่แล้วเบิ่งเอาแล้วว่ะ
โอ้ อืม
อยู่น้ำข้วยนั่นแหละ ไปทางใดดอก
มีมองไป
ยันหัวมันดอก
จ้า
ออกมาเทื่อนึงเลยเด้นี่ ปีปีพศเท่าใดนั่น สงครามเนาะ
แต่หา ในสามสามสามแสนปีนั้น
สามเท่าใดเนาะ
ปี
ชุดนั้นก็แห้ง อู้เป็นตาอยู่เลยยังว่าอพยพแล้วติล่ะ
ปีเขมรอพยพมานั่น
โอ้ตั้งแต่ปีสามศูนย์เพิ่นว่าผลบ่
สามศูนย์นั่นแหละ
พูนล่ะ
สองห้าสามศูนย์เนาะพ่อเนาะได้ยินเสียงปืนตุ่มตุ่ม
นั่นแหละ
อ่า
ลูกยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนนั้น
และ
เออแม่นล่ะตอนนั้นล่ะ
เพิ่นอพยพมาข้ามมาเฮาหาเฮาเลยบ่พ่อ
ว่ายเขมรมันอยู่แถวนี้ติ
ง่าย เพิ่นอยู่แถวนี้เลยเด้ช่วงนั้น
เขมร ชาวบ้านเพิ่นบ่คือทหารคือจั่งใด
ทหารเพิ่นน่ะชาวบ้านนำ
ทหารพุ่น
ชาวบ้านนำเพิ่นหนีภัยมาบ่หรือจั่งใด
ขึ้นมานำ มันหนีภัยมา
หนีหนีภัยมา
เนาะ
หนีภัยมาเนาะเพิ่นบ่ได้รบกับเฮาเขมร
หนี บ่เลวลบกับแก้ว
เออ
โอ้รบกับแกวเวียดนามแม่นบ่เว้าง่ายๆเนาะ
เวียดนาม
เวียดนามเออ
ครับ
เออแก้วก็คือเวียดนาม บาดปี
เวียดนาม
หกแปดเฮานี่เด้พ่อสถานการณ์เป็นจั่งใดตอนนี้ ย้านบ่
บ่ย้านปานใดดอกย้านหัวมันหยังดอกกระดอกกระเดือ
บ่
เอ้ย
เคยผ่านมาแล้ว
เคยผ่านแล้ว
เคยผ่านมาแห้งเลยแหละแห้ง้
โอ
ตั้งเพิ่นไงแถวนี้สำนาปีนั้นน่ะ
บ่
นี่พูนทหารเพิ่นอยู่พูนบ่ย้านหัวมันลึก
ที่เฮาเหลียวเห็นนี่บ่
เร็วเห็นสิ
ทหารขึ้นไปพุ่นตัวนี่เฮ็ดทางขึ้นไปพุ่นพุ่น
บ่เฮามั่นใจในทหารไทยเฮาเนาะแม่เนาะ
มั่นใจแน่นะ
มั่นใจเลย
เอาถ้าเขาสั่งอพยพปุ๊บ ปุ๊บนี่ไปบ่แม่เอา
ผมบ่ไปดอกอยู่น้ำข้วย
ไป
แม่ไปอยู่
ไปอยู่
แต่ว่าพ่อสิอยู่นำควาย
เออน้ำข้วยแล้ว
โอ้ยห่วงควาย
อืมมีคนเลี้ยงติล่ะ
นี่คนเลี้ยง
เนาะ
ไปจั่งใด
ป้า
สิปะมันไว้อยู่จั่งใดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีผู้คอยให้กินยา
แต่ว่าใจเลิกๆเฮาอยากให้เกิดบ่พ่อ
โอ้ยบ่อยากให้เกิดปานใดแหละ
เนาะ
เป็นดอก
ผู้เฮาชาวบ้านบ่อยากให้เกิดสู้รบเกิดสงครามกันได้พี่น้อง เพื่อสิสร้างบ้านแปลงเมืองมาได้ส่ำนี้เนาะ
เออ
โอ้ย
เรือนซานงัวควายลูกหลานเฮา เฮาบ่อยากหนีจากบ้านจากซองจากเมืองจากบ้านเฮาดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันลำบากเพื่อสิก่อสิสร้างมาได้ปานนี้นะ
โอ้ย
เกิดว่าเกิดสงครามเกิดยิงกันจั่งซี้มันบ่น่าอยู่เลยเดะบาดนี้
ป่วยกับป้าที่มืดนี่มัน
บ่น่ะ
อือ
จักไปทางไหนละบัดนี้
คิดฮอดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่หมาแต่ไก่พู้นล่ะเนาะ
ฮอด เออคนที่
หมดทุกอย่างเลยแหละ
เฮาสิปะไปได้จั่งใด
ช่วงนี้เพิ่นช่วงเฮ็ดนาแหน่บัดนี้
ป้า
อือ
จักสิไปจั่งใดบัดนี้อพยพก็ยากคันยามแล้งไคแหน่
จ้า อือ พ่อกับแม่เป็นคนบ้านโนนสูงนี่เลยบ่จ้ะ
บ่ครับ
บ้านทุ่งสมเด็จ
ไปไปอุ้มตะกี้อยู่ไปอุ้ม
โอ้อยู่แปดอุ้ม
บัดนี้เพิ่นตั้งบ้านใหม่ก็เลยมาอยู่บ้านทุ่งสมเด็จ
ตั้งตั้งใหม่
โอ้ทุ่งสมเด็จนี่ตีนภูเลยบ่
เรียนผู้เลยติน่ะ
ตีนผู้เลยดิ
ห่างจากช่องบกนี่จักกิโลพ่อบ้านพ่อ
สองกิโลหรือสามกิโล มั่งนี่แหละ
จาก จากช่องบกนี่บ่โอ้นี่
ล่ะ อยู่ติดภูเลย
คือถามจากชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ติด ติดภูอีหลีเนาะ
ติดผู้
ติดภูติ
ติดช่องบกอีหลีเลย
ต้องบกอีเหรอ
คันไปก็ไปก็จงไว้ผู้หนึ่งเนาะพ่อเนาะคือว่านั่นล่ะอือเฮาห่วงบ้านห่วงเมืองห่วงสิ่งของ
จะได้ป่วยไปไปรัดมา
ไปนำ
เอานำ
พู้นน่ะลอยน้ำไปแล้วบัดนี้ยามมื้อแลงเพิ่นก็เข้าคอกเองบ่พ่อ
ไล่เข้าผักแล้วไล่ผัก
โอ้นี่ล่ะวิถีชนบทพี่น้องคนชายแดนอำเภอน้ำยืนเฮา
ครับ
ชายแดนไทยกัมพูชา คือ
บก
หมู่เฮานี่บ่อยากให้เกิดสงครามดอกเนาะ
บ่อยากให้เกิดสงครามดอก ให้สงบไปเลย
แม่นอยากให้สงบบ้านเมืองเฮามันน่าอยู่แรงแหละอำเภอน้ำยืนเฮาล่ะน่าอยู่ที่สุดเลย
มันสงบก็ได้ย้อนเขมรนะเดี๋ยวนี้
อือ
แม่นนั่นติละมัน
เขมรเฮ็ดใส่อยู่ตลอด
เออ จ้ะชาวบ้าน
ถามเด้อ
เฮานี่บ่อยากให้เกิดดอก อืม
แต่มันมาย่านทหารผู้แล้ว
อืม
คือแต่เป็นอีหลี
เออ
ทหารลงผู้เป็นนับยังไงทาง
บ่
นี่เอาที่เอาต้องคุณบ้านคุณสมุทร
อืม เดี๋ยวนี้ทหารขึ้นภูเลยบ่พ่อ
เออเดี๋ยวนี้อยู่ผู้แล้วบ่ย่านหัวมันแล้ว
อืมอืม
ไอ้ที่ไหนก็บ่หัดปานนี้ปานใดลูก
<laughs> ระวังเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ระวังเราสิหลบไปทางใดล่ะ โอ้ยแต่ลิโตนชีวิต แต่ว่าก็ทำมาหากินคือเก่าเนาะพ่อเนาะช่วงนี้ก็ถามหลายครอบครัวอยู่เพิ่นว่าก็เพิ่นบ่ทันสั่งอพยพเฮาก็ยังอยู่
อยู่สิ
คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เขา
เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะเบิ่งติล่ะควายพี่น้องแปดโตวพุ่นน่ะ บางเรือนนี่มีผู้ป่วยติดเตียงเดะ
แม่นครับ
เออ มีคนเฒ่าคนแก่ลูกเนาะน้อยพี่น้องสัตว์เลี้ยงก็หลาย สิอพยพไปได้เจ้าของนี่นี่ติล่ะคิดฮอดแนวนี้ล่ะพ่อเลาว่าคันแม่นได้ไปอีหลีก็สิอยู่กับงัวกับควายเลานี่ล่ะก็สิไปแต่แม่ เอ้าก็เป็นกำลังใจให้กันข้อยก็คนอำเภอน้ำยืนคือกันพี่น้องแฮ่งอยู่ไกลกว่าพ่อเลาออกไปอีกเดะหักย้าน <laughs> ผวาเด้พ่อนอนกลางคืนนี่หลอนๆอยู่เดะ
<laughs> อยาก ว่าสบายอะไรนอนเฉยอะไร
นอนเฉยบ่ใกล้ๆนี่
ยัน
ห่างจากช่องบกสองกิโลแม่นบ่
สองสามโล
สองโอ้ย
ไกลยังกัน
นอนหลับเฉยอ้าวเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
ขอกำลังใจจากพี่น้องเฮาในจ้ะคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์บ่อยากให้เกิดสู้รบกันบ่อยากให้เกิดสงครามเด้อพี่น้อง อำเภอน้ำยืนเฮาสงบสุข อยากให้เป็นคือเก่านี่ล่ะจ้ะ เข้าตัวอำเภอจ้ะ อำเภอติดเขาเลย อำเภอเล็กๆท่ามกลางหุบเขาสวยงามบรรยากาศดีจ้ะเศรษฐกิจก็ดี มีสวนผลไม้ อำเภอน้ำยืนเฮา เศรษฐกิจดีหลายจ้ะ
ตัวเลขพร้อม
มีฮอดไฟแดงพร้อม
อืม
แต่กี้บ่มีเดะไม่มี
มีตัวเลขนำได้
<laughs> เลี้ยวซ้ายเราสิมุ่งหน้าไปพู้นล่ะ
แก
แถวแถวช่องบกพู้นล่ะพี่น้องมื้อนี้
ลูกกระสุนไปแล้ว เต็มรถหกล้อเลย
ไปเดินทางจ้ะ ส่วนมากก็สิปลูกมัน ขุดมันขายจ้ะยามนี้ แก่มันไปโรงแป้ง อันนี้สิเป็นบังเกอร์จ้ะ ก็สิมีทุกหมู่บ้าน ในชายแดน
ฮัลโหล
หม้องขายมันของอำเภอน้ำยืนเฮาพี่น้องสองบาทสามสิบห้าสตางค์จ้ะรถก็ยังมีแน่อยู่นี่
แป้งสามสิบ
แป้งเท่าใดบุนี่ <laughs> โอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ป้ายเก่าคือป้ายใหม่บ่รู้
โอ้ กะบ่ฮู้คือกันมื้อนี้ทายทำวันที่ สองบ่เตะสามหรอบ่
สามแล้ว
อีกสาม
สามมิถุนาแล้ว สองห้าหกแปด
อืมรถบรรทุก
อืม
รถพ่วง
น้ำกินน้ำใส่น้ำ
บ้านหนองค้อนจ้ะตำบลโดมประดิษฐ์อันนี้ก็ติดชายแดนติดภูเขาคือกันแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตปกติ กะ แอบกลัวนิดๆคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่อยากถิ้มบ้านถิ้มเมืองไปดอกไผก็ได้
เอาระว่างไว้
เออ ก็ สแตนด์บายไว้นำ
โอ้นี่ดิ
อยู่ ใช้ชีวิตปกติอยู่ นี่แก่งลำดวนเราขึ้นไปนี่ แต่ว่าเราสิเลี้ยวซ้ายขึ้นไปพี้จ้ะ